จะตีจะแดนจะฝน150,000ขอนึกจ้างได้ปลาตัวใหญ่ๆเด้อตัวใหญ่ๆเฮ้ยมันกดไปเลย ลากไปพืดเลยปลาตะเพียนใหญ่ๆเอามาแล้วนั่นดิตนแล้วครับ
ตัวใหญ่ด้วยนะตัวใหญ่ด้วยนะ
ตัวนี้มามันแรงเลยนะครับ เป็นปลานิลไซส์งามๆครับไซเบอร์เลยครับดูจากนี่
นี่ มาแล้วมาแล้วโอ้โห
ไซเบอร์เลยนะครับ
สวยๆเลย ใหญ่เลยอะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dark Fisherman นะครับใน EP นี้ก็ผมก็ขออนุญาตอู้เมืองบ้านเฮานะครับแล้วก็เป็นภาษาถิ่นของภาคเหนือนะครับแล้วก็ส่วนใน EP นี้ผมก็มาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำโป่งจ้อนะครับอำเภอดอยหล่อนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็ส่วนใน EP นี้ก็จะมาตกหน้าดินนะครับนะแล้วก็ส่วนเหยื่อที่ใช้นี่ก็จะเป็นเหยื่อที่ผมลองผสมเองนะครับผมก็ตั้งชื่อว่าเบอร์หนึ่งนะครับใน EP นี้ผมก็จะมาอยู่กับช่องดังช่องหนึ่งของภาคเหนือเลยนะครับเป็นช่องตกปลาชื่อว่า นักตกปลาพาเพลินนะครับของน้าดิมนะครับในสโลแกนที่ว่าเหยื่อดีตีแล้วนอนนะครับ ในส่วนวันนี้ผมก็จะมี challenge เล็กๆน้อยๆเล่นกับน้าดิมนะครับมาดูเหยื่อของน้าดิมนะครับว่าจะจื้ออะไรอย่างนะครับ
นี่ สำหรับเหยื่อผมก็จะเป็น 2ตัวนะครับผมเป็นลูกตาลบานปลายนะครับผมกับปังบานปลายนะครับผสมกันนะครับผมแล้วก็
โอ้
ที่ผมเหยื่อที่ผมใจวันนี้นะครับผมก็ วันนี้ challenge นะ challenge ที่ผมจะทำก็คือวันนี้เอาอย่างดีปลารวม
ปลารวมนะครับวันนี้ แล้วก็บทลงโทษนี่เขาจะเอาเป็นอย่างดีครับ
เอาไอ้ดีกว่า ปลารวมเนาะปลารวมคือตอนนี้มี2 challenge 1ปลารวมแล้วก็2หา หาปลาที่ใหญ่ที่สุดมาแข่งกันนะ
Big size เนาะ
Big size ในป่ารวมนะข้อหนึ่งก็คือป่ารวมเนาะปลารวมเสร็จแล้วก็
ครับ ครับ ได้
ใครชนะก็ได้1แต้ม
โอเค
เนาะสอง จะเป็นปลาคัดไซส์ big size ปลาที่ใหญ่ที่สุดในป่ารวมนะก็ถ้าใครชนะก็ได้เป็น1แต้มเนาะก็บทลงโทษก็คือถ้าเสมอถ้าน้าก๊อฟได้ปลาตัวใหญ่ถ้าผมได้ปลารวมเยอะก็เสมอเจ้ากันไปเนาะแต่ถ้าใครได้2คะแนน
big size
บทลงโทษคือ ขนของ นะขนของ
อ๋อ
ของคนที่ชนะขึ้นไปไว้ด้านบน
โอเค
นะ โอเคไหมโอเคดิว
ได้ครับ จับมือก่อนครับเดี๋ยว
ดิวโอเค
แล้วก็ในส่วนวันนี้เขาก็จะมี
<laughs>
ทำอาหารกันนะครับ จะเป็นอาหารตอนเมื่อตอนผมก็เอาเครื่องต้มยำมานะครับส่วนปลาเนี่ยก็จะมาลุ้นเอาในน้ำนี่อยู่นะครับปลาอยู่ในน้ำอยู่นะครับ
โดน เอายังมีแต่เข้าครับตอนนี้
มีกันเข้าอยู่นะครับอย่างใดไปติดตามรับชมของช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องน้าดิมด้วยนะครับช่องนักตกปลาพาเพลินนะครับ ในส่วนนี้ก็ขอ
กด subscribe
กด subscribe ให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ ก็ติดตามชมได้เลยครับ
ไป ลุย
ลุย ในส่วนของการผมก็จะเป็นเวทแข็งเลยนะครับจะเป็นการ9ฟุตนะครับส่วนรอกก็จะเป็น รอกวีว่าเบอร์ 3000 นะครับก็จะเป็นรอกถูกๆกันถูกๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะ มาทำสายหน้าให้นาๆดูกันนะครับ ครับนาๆมาดูอุปกรณ์สายหน้าของผมนะครับ ชิ้นแรกก็จะเป็นตะกัวนะครับจะเป็นตะกัวแบบนี้นะครับตะกัวเล็กครับ ก็จะเอาตะกัวใส่เข้าไปก่อนเลยนะครับ โอเค จากนั้นก็จะเป็นลูกปัดนะครับลูกปัดใส่เข้าไปเลย ส่วนตะกร้อที่ผมใช้ก็จะเป็นตะกร้อวิ่งนะครับ ก็วิ่ง จะเป็นตะกร้อวิ่งแบบนี้นะครับ สอดเข้าไปเลย จากนั้นก็จะเป็น ตัวเบ็ดนี้ก็ นาๆก็ใช้แล้วแต่หมายอีกทีนึงนะครับส่วนหมายนี้ผมก็จะใช้เบอร์5กับปอนะครับเพราะว่าจะเป็นปลานิลส่วนมากจะเป็นปลานิลกับปลาตะเพียนนะครับ ใส่เข้าไปเลย เต้นเสร็จแล้วครับ ก็จะได้มาประมาณนี้เลยนะครับ ลุยเลยครับ จะตีจะแดนจะฝน150,000ขอนึกจ้างได้ปลาตัวใหญ่ๆเด้อตัวใหญ่ๆเฮ้ยมันกดไปเลย ลากไปพืดเลยปลาตะเพียนใหญ่ๆเอามาแล้วนั่นดิตนแล้วครับ
ปลาตะเพียนใหญ่ ออกมาแล้วน่าดีตรงแล้วครับ
ปลาตะเพียนใหญ่ๆเอามาแล้วนั่นดิตนแล้วครับ นั่นดิมลงนะครับ เจ้าที่เขาแรงจริงๆครับ
ตะเพียนเนี่ย
โดนแล้วครับ
ไอ้พอมือไปโดนใส่วะ ตะเพียนตัวไม่ใหญ่ มันยังมันนักปะ มันขวางมากกระบะนี่หายนักกันเลย ปลานินไป
ปลานิลครับ
เฮ้ยเจ้าปลานิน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 
ปลาครับอ๋อปลานิลนะครับ โอ้ตักครับผมตักครับ
มันเป็นไง
โอ้ย ใสงามๆครับ
มาแล้วจ้า เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเห็นไหม หนึ่งแต้มครับผม <laughs> ตัวใหญ่ด้วยนะตัวใหญ่ด้วยนะ
เป็นนะครับปลาผมมีในน้ำก็อยู่
ดึงเดี๋ยวเก็บของขึ้นรถแน่นอน
ครับนะนะตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ประมาณ 9:30 ครับแดดเริ่มออกแล้วนะครับนะนะ โอ้วิวตอนนี้ งามขนาดครับ โอเคลุ้นกันต่อเลยครับ นี่ครับนาดิมโดนตัวที่2แล้วครับ <laughs> ตอนนี้ผมก็มี0แต้มอยู่นะครับส่วนนาดิมได้2แต้มละ จะเป็นปลานิลถึง2เนาะ
ปากนะครับผม
เต็มปากถึง2นะครับ
นี่ครับผม
ปลานิลไซส์ใหญ่เลยครับไซส์เบอร์นะครับ ต้มยำก็คงจะเป็นปลานิล2ตัวแน่ครับเมื่อตอนแน่ครับ โอเค
นี่ครับผม
ดูกันต่อเลยครับ
นี่ครับผม
โอเคครับนะตอนนี้ก็เป็นเวลา 11:50 แล้วนะครับ นะส่วนปลาที่ได้ก็จะเป็นของน้าดีมนะครับน้าดีมก็จะได้ปลาอยู่2ตัวครับเป็นปลานิลไซเบอร์เลยครับปลานิล2ตัวผมก็จะเอามาทำอาหารนะครับ เมนูก็จะเป็นต้มยำปลานิลนะครับ หลังจากนี้ก็มาดูว่าผมจะทำอาหารยังไงครับ ครับนะตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้มโค้งปลา นิล โอ้ย ก็อันที่มันหนัวนี่ก็อัน ไอ้ขนอนะดีมนะครับ น่ากินมากเลยครับ
สุดยอดอยู่แล้ว
สุดยอดครับ นะครับ เด็ดดวงมาก
เนี่ยมันตอนมากินเนี้ย มันอยู่ได้เนี่ยแตนตัวเนี้ย
น้าดีมให้คะแนนผมครับ
โอ้เต็ม10ครับผม
เต็ม10เลยนะครับ
เต็ม10ครับ แน่
มาแล้วครับ
แก้กัน ฮะ
มาแล้วกี่แต้มนะกัน มาแล้ว
สีตัวใหญ่วะ
ปลาอะไรโอ้ย
ตัวนี้ด้วย
ปลานิลครับ
ตรงนี้วะ เดี๋ยวต้องมาฟาวฟาว
ไม่ได้เกี่ยวตองเนอะไม่ได้เกี่ยวตองเนอะ โอ้รอดปากมาครับ
เออตีนไปเนาะตีนมันแต่เนาะ
นะครับ ปลาของผมเองนะครับ
อี
โอ้ยเหมาะขนาด
งาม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 
โอเคขอบคุณครับ นะครับตัวนี้มามันแรงเลยนะครับ เป็นปลานิลไซส์งามๆครับไซเบอร์เลยครับดูจากนี้ ส่วนกลิ่นนี้จะเป็นกลิ่นมันหมูนะครับเพราะว่าผมเอามันหมู เกี่ยวไต้นะครับ
ไอ้บอกกินโฟมดิ
เป็นมันหมูห้อยไต้นะครับ ครับแล้วนะตอนนี้อัปเดตสถานการณ์นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ 3:15 น.นะครับ พายุมาครับนะตอนนี้
โอ้พอแล้ว
ไหมแล้วครับ
แย่แย่แย่
คือพายุลูกนี้เป็นลูกที่ใหญ่อยู่พอสมควรนะครับก็ไม่รู้ว่ามันจะ เอื้อนเมื่อใดนะครับ ผมก็ได้ดิมก็สภาพนี้เลยครับ
เรียบร้อย
สนุกสนานครับ อยู่กับครับ
อยู่
อยู่แล้วดินมาแหมแล้วครับ
<laughs>
สังเกตได้เลยครับว่าอ่างโป่งจ้อนี่จะกินตอนมดแรงนะครับ
เป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้ว
มาแล้ว
ใน โอ้ตัวเห็นใหญ่เว้ย นี่ มาแล้วมาแล้วโอ้โห
ไซเบอร์เลยนะครับ
สวยเลย ใหญ่เลยอะ
ลุ้นต่อไปครับดวงอาทิตย์ยังมารับขอบฟ้าครับ
ฮะได้เหรอ อยู่ ฮะรู้นะ โอ้บ้าน่ารู้นะ รู้กะ โอ้ยว่ะชาไปช่องวะหนึ่ง ว้าวแล้วครับหนึ่ง นี่
อย่าตีตื้นมันแล้วกันเนี่ย
ตื่นยัง 3-1เดี๋ยวนี้
มา เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวมาแล้ว ครับตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาประมาณ 6 โมงเย็นแล้วนะครับก็มาถึง ท้ายคลิปของ EP นี้แล้วนะครับผมกับน้าดิมก็ที่แข่ง challenge กันผมกับการน้าดิมนะครับน้าดิมได้ไป3 ตัวเนาะ
3 3 3
3 ตัว ผมได้ไปแค่ตัวเดียวนะครับ
อ่อนละ อ่อน
ก็ยอมรับสภาพนะครับก็เกมก็คือเกมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้
ตามเกมตามเกม
ขนครัวขึ้นไปชั้นบนนะครับ ใน EP นี้ผมก็ขอบคุณนะครับ ที่ดูมาจนถึงในสิ้นสุดของ EP นี้นะครับ ผมก็ขอฝากนะกด Subscribe กดไลค์ให้ช่องผมด้วยนะครับ และก็อย่าลืมนะครับ กดฝากช่องของพี่ชายของผมด้วยนะครับ ช่องนักตกปลาพาเพลินนะครับ
สวัสดีครับแหมผมช่องตกปลาช่องใหม่ๆนะครับผมจะไปลืมกด Subscribe ให้ผมนะครับผมคลิปผมอาจจะบ้าๆบอๆนะครับผม <laughs> โอเคครับผม
โอเค แล้วก็ใน EP นี้ก็มาสิ้นสุดแล้วนะครับ ผมก็ อย่างที่ผมบอกเคยบอกใน EP ก่อนๆนะครับ การมาตกปลามันจะเป็นต้องได้ตัวปลานะครับ แค่เรามาดูบรรยากาศมาดู บรรยากาศของหมายมาดู มิตรภาพมากินข้าวนอกสถานที่นะครับ ทั้งนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับนี่ครับ
สวัสดีครับผม อันนี้นะก็ถึงคิวของต้องขนของของตัวเองแล้วนะครับผมนะ
ครับ ตะกี้ผมก็ขนของน้าดิมไปแล้วนะครับ ถ้าอยากดูขนอย่างไปก็ไปดูที่ช่องน้าดิมได้เลยนะครับ
เหนื่อย เฮ้ยแม่งกล้องไปทางไหนวะ โอ้ยได้ก่อนวะโอ้ย เมาโอ้ยเมาอะไม่ใช่ ฮะมา เร็ว
ครับ
เร็ว
แหม่ หนึ่งสองเฮ้ย ใน EP นี้ผมก็ยอมนะดิมเป็นแค่1 EP นะครับ EP หน้าผมไม่ได้ยอมนะครับ ผมยอมแค่1 EP นี้นะครับ
มีทางแล้วครับผม
<laughs>